วันนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดของนโยบายการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งเป็นนโยบายใหม่ที่หลายคนกำลังให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้ค่ะ ผู้ที่มีสิทธิ์ได้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท จะต้องเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน สัญชาติไทย มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ปิดรับลงทะเบียน รายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท สำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันเกิน ห้าแสน บาท ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไม่เป็นผู้ต้องโทษจำคุกในเรือนจำ ไม่ถูกระงับสิทธิ์หรือเรียกเงินคืนจากโครงการอื่นๆของรัฐ การลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท มีช่วงเวลาดังนี้ค่ะ ผู้ที่มีสมาร์ทโฟนสามารถลงทะเบียนได้ที่แอปทางรัฐตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคม ถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน เปิดลงทะเบียนตั้งแต่ สิบหก กันยายน ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยใช้บัตรประชาชนในการใช้จ่าย ร้านค้าที่สนใจเข้าร่วมโครงการ เปิดลงทะเบียนตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ วิธีลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ผู้ที่มีสมาร์ทโฟนทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะ ดาวน์โหลดแอปทางรัฐผ่าน App Store หรือ Play Store เปิดแอปและกดปุ่มสมัครสมาชิก สมัครด้วยบัตรประชาชน ถ่ายรูปบัตรประชาชนและกรอกข้อมูลให้ถูกต้อง สแกนใบหน้าและตั้งค่าพินโค้ด ยืนยันตัวตนผ่านแอปหรือจุดบริการต่างๆ เช่น ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น ตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐ ตู้บุญเติม ไปรษณีย์ไทย หรือแอปไทยดี การใช้จ่ายจะแบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกันค่ะ ประชาชนกับร้านค้า ใช้จ่ายเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอ ผ่านระบบชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ บนแอปพลิเคชันของหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการ ร้านค้ากับร้านค้า ไม่กำหนดเงื่อนไขการใช้จ่ายเชิงพื้นที่ระหว่างร้านค้ากับร้านค้า ในระดับอำเภอและขนาดของร้านค้า สามารถซื้อของอุปโภคบริโภคได้ เช่นอาหารของกินของใช้ ส่วนสินค้าที่ซื้อไม่ได้ ก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผลิตภัณฑ์ยาสูบ กัญชา กระท่อม ทองคำ เพชร พลอย อัญมณี น้ำมันเชื้อเพลิง เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และบริการอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์จะกำหนดเพิ่มเติมในอนาคตค่ะ ร้านค้าที่สามารถถอนเงินสดได้จะต้องอยู่ในระบบภาษี และมีการปฏิบัติหน้าที่ทางภาษีครบถ้วน เช่นภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีเงินได้นิติบุคคล หรือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ การแจกเงินดิจิทัลในครั้งนี้นะคะ ใช้งบประมาณ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาท โดยแบ่งเป็นงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงิน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาท และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงเงิน สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท รองรับผู้ใช้สิทธิ์ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านคนค่ะ นี่คือรายละเอียดของนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ที่ครอบคลุมคุณสมบัติผู้รับสิทธิ์ วิธีการลงทะเบียน การใช้จ่าย และแหล่งที่มาของงบประมาณ หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจนโยบายนี้มากขึ้นนะคะ